ได้บ่ทันมีคนไหนอยู่ <laughs> มีปลาบ่ล่ะเนี่ยทันได้ปลาตัวอยู่ ผู้ใดบ้านก้อนล่ะก้อนเด้อ หลายอยู่คนหน่อยแล้วมันบ่ทันได้ลาดแล้ว
ยามแลงก็ใส่เบ็ดนั่นแหละ
เออ ต่อยก่อน
ต่อยก่อน ให้ปลามัน
อ่ะครูบอกว่าต่อยก่อนยองไปก่อนให้ปลามันเหย่าก่อน <laughs> ให้ปลามันเหย่าก่อนบ้านก่อนลาก่อนยังวะ เออพี่น้องเด้อลงปลาวันนี้บัตรห้าสิบบาทบัตรถึกๆ ปลาสาใดก็บ่เคยถึกซ้ำสานี่จักเที่ยมือไม่ได้สองร้อยห้าร้อยพัน อันนี้อย่างห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย บ่เคยพอ งานแรกของโลก ได้ปลาไปผู้ใหญ่บ้าน เอ้ยเนาะ สั่งไว้หน่อยกับพญนิดตัวน่ะเห็นปะ สั่งไว้หน่อยเสียเรื่องๆกับพญนิด
ไอ้เวียน
ฮะ กับไผน่ะลุงนิดบ่ โอเค
ถึงแล้วหั่นน่ะ
ปาด หนึ่งชั่วโมงผ่านไปยังไม่ได้สักตัว เอาเอาผู้ใดบ่ได้ปลาขึ้นบัตรให้ได้พี่น้องเด้อผู้ใดบ่ได้ผู้ใดบ้านแหบ่ได้ปลามื้อนี้ขึ้นบัตรเลย
เฮ้ยได้หรอ
ไหนล่ะ โอ้ไหนล่ะไหนล่ะ โอ้ตัวใหญ่ตัวละแม่เอาคงค่าแล้วตัวเดียวกลับบ้านกลับบ้าน เวียได้ตัวนึงดิ้งใหญ่อะ เกือบสองโลล่ะ โลเจ็ดขีดล่ะตัวมันตัวใหญ่โลแปดเท่าไหร่บ่ตัวบ่ใหญ่เลย สำนานเนาะ ไปนิดหน่อย
มาไก่เด้อมาไก่เด้อหน่อยมั้งเนี่ย นี่หน่อยสิบ้าน
จะมาหา ว่ายน้ำ ไล่ปลาเพิ่นลูกไปตื่นไปตื่นจะเฝ้าเล่น หยุด เอ้ย จะมาเล่นน้ำลูกเพิ่นว่านปลาอยู่ บุกขึ้นขึ้นขึ้น เพิ่นเสียเงินซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เนี่ย มันกวนเพิ่นเพิ่นสิบ่ได้ปลาห่วย
เด็กหน่อยเลยนะ
พูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
เด็กหน่อยเลยนะ
ก็บ่ได้เสียเงินแต่มันมากวนเพิ่นบ่ได้ปลาห่วย อุ้ย เด็กน้อยบ่ได้ไป
ถึงมาโยกก่อน ให้โยกก่อนเนี่ย
เอาไปน้ำแน่อยู่หน้ารถเอาไปน้ำนั่น ขวดอยู่หน้ารถเอาไปน้ำนั่น
บ่ได้เอาผ้าสอนแล้วมาสอน
อันมีคนไหนตัวปลาตัว
ได้แล้วบักเอได้ซ้ำหน้าเจ้าบ่ล่ะ
พี่
คุ้มค่าแล้วกลับบ้านบักเอมึงได้ตัวเดียวห้าสิบบาทกลับบ้าน
เอามันหมันได้ล่ะย่า ย่าให้มันหมัน
น่ะ ยาสกสนี่ปูสกสนี่เพิ่นปะให้มันมัน คุณศาสตร์เอามาปูนางคันที่นั่ง
ตัวไป
ขึ้นบัตรกันนะ ขึ้นบัตรได้เบียง ขึ้นบัตรได้มัน เมาแล้วแม่วันบ่ได้วันเดียวบ่ได้
หลายคนดิ
วันเดียวบ่ได้วันเดียวบ่ได้ไว้
บอยทั้งตัวไปบอย
บัวไว้ลงก่อนหมู่ ก็บ่อ้วนอ้วน บักทึง
ที่ไปแล้วก็ได้แล้ว
ปลามันสิแหย่ไปทางพุ่นทางแก่ฟังพูนปลา ปลาอยู่ฟังพุ่นปลาดุกกับปลาคอ
คนบ่หลายมันบ่ยานดอก
บ่ต้องไปฟังพุ่นบ่ปลาดุกกับปลาคอฟังนั่นน่ะต่ำค่อยเอากูฟังได้
ปากกำคือว่ามา
ว่าแต่ยางก็ไหวแล้ว วันเนี้ยจะมาสิเตียก
เจบ้านใกล้น้ำแล้ว
น้ำก่อได้โอ๊ยตาย
โอ้ไรปลา
ลุงหน่อยฮะนี่ก็นี่
โอ๊ยตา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 ยขาอ่อนเหรอ
มันมาหลายกว่ามือเนาะไปบ้านบ่นี่
บ่มาหลายก็มือไหนมือหลายขวดเหรอ มาเถียแตกวะเนี่ย
ขึ้นมาก่อน เอากำลังก่อนนี่
เอานี้นี่เปียงน้ำนี่ น้ำก่อแหขาดอีกละ
ปลามาซนปลาคอนี่เรียนวนน้ำมันนี่ล่ะ เฮ็ดข่อย
ต้อยก่อนเนาะบ่
มีเสียงสู
บ่ได้วานก้อนหลากก้อนวะ
เปี้ยมันตะกดอยู่ในกูบ้านแถวนี้นะ ก็บ่บ่
บ่ว่าขวดว่าไงเนาะ ขวดน้อยจัดว่าเป็นตัดขวดใหญ่เลย
มันสิบ่เมาก่อนได้ปะ
ยังว่าบ่เหียบ่ได้จุ่มน้ำอยู่
วันนั้นยันถ้าเพิ่นวานก่อนติถ้าเพิ่นวานก่อนเพิ่นก็ทันได้ยักตัวอยู่กับพี่ บ่อยาก
โอ้มีคนใดบ่ล่ะสู
มันบ่มันบ่
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวปลามันลาก็ได้เดี๋ยวมัน
แม่นอยู่หัวตะลง
เดี๋ยวมัน ต้องยองๆเดี๋ยวก็ละนั่นมาแล้ว
วันเหียบ่ได้ว่าบัตรขึ้นแล้ว
เอาบาดเคลื่อนติบัดนี้ เอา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 บาด
บ่ว่าบ่มีปลาขึ้นบัดได้บ่พะนะปลาบ่ได้พะนะ
เน็ตเน็ตเน็ต
มันสิได้จังไดทั้งโคกคนน่ะ
ลองลองมึงในเสียงสิ นี่ตรงไหนตรงนี้นี่เด้บ้านใดเพิ่นลากเอาเพิ่นได้บ่นี่บักกันนั่นติบ่
โอ้ยตลาดของท่านไหนคน
จิตสิ จิตชุลากได้เอ็กตัวไปจิต ได้แล้วนานเอ็กตัว ปลานิ่นจีลาได้ตัวแล้ว แม่ปลาคอบ่ได้เด้อ
บางคนจะแกไปนำเลยทั้งหมดทั้ง
ที่
อือลากดูๆลากไปลากมาอยู่หันละ
ทั้งกกซ้ำซา
ไปลากโบไป
มึงหน่อยล่าแล้ว วันที่แก่นั้นได้ปากตัวอยู่
ไปลากโบไป อันนี้อันอันนี้เขาบอก
บักบัวถอดใจแล้วบัวมันขึ้นบัดได้ป่าวะนะ
เขาเขาบอกเขาบอกกินได้แล้ว
ถอดใจแล้วบัว
ถอดแล้วทั้งโคกบ่ลงเบิ่งมันสิได้หยัง
ตัวอันโบอัน คิดตัวใหญ่บ่คิด โอ้เขาท่าแล้วกัน
เอาบักเอ๊ะใส่ซ้ำหัวมันบ่ล่ะมันได้ตัวบักไง
เอ๊ะ
เออพ่นน่ะมันได้แล้วในถุงปุ๋ยมัน
มันได้โลดมันได้โลด
ไม่ได้ไม่ได้ พูดลุงน้องจะมาหรอ ส่งภาษาเด็ดเราพ่นน่ะ ลุงน้อยมันลากแหงใส่แล้วโอ้ยลุงจอย
บ่ได้ดอกนะตั้ม
อ่า
เอาคืนตอนคิดตัวอยากบ้าง
นายวัตุมาตามะเสียเหลียงๆมั้งนายวัตุมาตามะ
เอาเฝ้าคืนตัวสิบ้าง
บ่ได้ดอกนะตั้มแถวนี้มันบ่มีปลา
พูดไปก็เข้มตามัน
โอ้หลุดแล้ว
พูดพูดพูดไปนั่งน้ำลึกมัน
ปลาคอมันนั่นตรงงู
เสียสีฟ้าคำแอวหรอไม่ได้ยักตัวลงก้อนหมูวานเนี่ยก้อนหมูพุ่น อ้วน
งูหมอ ปลานิ่นก็นอนแปรเนาะ
ตะหัวโตท่านได้ยักปะโตเนาะบ้านก้อนหมูแม่ บ่บ่เจ็บใจ พักก่อนพักก่อนเดี๋ยว เจ็บใจบ่ไหวบ่ไหว มันเจ็บใจพด
ปลามันเหงาก็ได้เลยสิ
แกมาต่อให้ก้อนให้เพิ่นลาลาก่อนของบัวจังสิไปจัดการเมียน เมียนเทเดียวได้สิบตัวเลย <laughs> เนาะบัว <laughs> ให้มันปามลาก่อนก้นกะลาบ่ดิ
ทางไหน
ที่เฮาบ่ดิ
แม่ปลาดุกแง่ทางหุ่น
ใช่ล่ะ แกยังมาปลามันก่อนไปพูดยังว่าห่วย ปลาดุกใหญ่มาแล้วพูดมานะ ทางตะวันตก อ้าวเส้นปลามาใบใต้แหบ่เนี่ย แค่ก็ใบหำอยู่ที่หน้าใบแห โอ้วันบ่ไหววันลากคือกันวะโอ้ น่าต่ำวันบ่ไหวกันวันลากคือกันวะ โอ้ปลามันขอนไปพูน พูนทางกองซ้ำสามน่ะ ไปยัยสามเอือเด็กโตไปเอือเอือเอือเด็กโตไป แต่แล้วก็บ้านดิแล้วพอเก็บแหดิแล้วพอเก็บปัดดิบ้านดิ เก็บบ่เก็บไว้วันฟรีรถสูปลาบ่มี เนาะบ่ ว่าบ่
โอ้เสียเลยเหรอแม่ไม่ได้วันอยู่ มีมาขึ้นบาทอยู่
เหนื่อยเนาะ
ได้ยากก็คนหน่อยคนบ่หลาย คันคนหลายสิได้อยู่
สุนทรแล้วสุนทร กอกุ้งโกไก่ท่อนเหรอ เออ เอือเอกตัวไปเนาะเอือเนี่ย
มันมีตัวเด้
สุนทรเอาเครื่องมาเปิดกุ้ง มื้อนี้บ่ได้ปลาบ่ต้องเข้าบ้านเด้อ บ่ได้ปลาห้ามเข้าบ้านนะมื้อนี้นะ ขีดเส้นใต้ไปแล้ว บ่ได้ปลาห้ามเข้าบ้านนะ
ซื้อเอาปลากระป๋อง อืมให้เขาเลยซื้อแล้วก็ให้เขาบ้านเลย
ท่านเห็นผัวปะนะ บ้านก้อนหมูบ่ได้พ่อโต ไม่สอน
ไลฟ์สดคนแค่นี้เหรอคะ
จ้าคนน้อยมากเลย ผู้ใดบ่ได้ปลาขึ้นบัตรพยาบาลว่าเอาบัตรมาขึ้นเลย ผู้ใดบ่ได้ปลามื้อเนี่ย